สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการพับเหรียญโปรยทานดอกกุหลาบค่ะ วันนี้นะคะใช้ริบบิ้นเบอร์สองจำนวนสี่เส้นค่ะ ความยาวที่ใช้อยู่ก็คือเส้นละยี่สิบเจ็ดเซนติเมตรนะคะ ตัดปลายริบบิ้นทั้งสองด้านให้ได้ลักษณะแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นเรียงทั้งสี่เส้นให้เสมอกันค่ะ วัดลงไปที่ความยาวแปดเซนติเมตรครึ่งค่ะแปดเซนติเมตรครึ่งแล้วพับลงไปเลยค่ะ วางลงไปค่ะ หยิบขึ้นมาหนึ่งเส้นนะคะ ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเราจะเอาไว้ด้านบนค่ะ ต่อมาเนี่ยคือเส้นที่สอง เอามาคล้องเส้นที่หนึ่งค่ะ ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนค่ะ เส้นต่อมาคือเส้นที่สามค่ะ เอามาคล้องเส้นที่สองค่ะ เส้นสุดท้ายคือเส้นที่สี่ค่ะ จับตรงรอยพับสอดมาจากทางซ้ายมือสอดผ่านเส้นที่หนึ่งมาค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นเส้นสุดท้ายให้กว้างๆค่ะ กางออก รวบปลายหางของเส้นที่สามใส่ลงไปค่ะ ขั้นตอนนี้ใส่เหรียญค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนพับลงมาค่ะ ริบบิ้นจากทางขวามือพับมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างพับขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นจากทางซ้ายสอดผ่านมาทางขวาค่ะ เสร็จแล้วบีบกดทุกมุมให้กระชับค่ะ หลังจากนั้นให้เราพลิกกลับด้านค่ะ เริ่มจากเส้นนี้ค่ะ สอดลงมาด้านล่างค่ะ ขวามือสอดมาทางซ้ายค่ะ ข้างล่างสอดขึ้นด้านบนค่ะ ซ้ายมือสอดผ่านมาทางขวาค่ะ บีบกดทุกมุมให้กระชับนะคะ พลิกกลับด้านค่ะ เริ่มจากเส้นนี้ค่ะ พับกลับลงมาค่ะ บิดไปทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ปลายริบบิ้นชี้ออกมาทางด้านซ้ายดึงออกมาค่ะ ต่อมาเส้นนี้ค่ะ จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ พับปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ บิดไปทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ปลายริบบิ้นชี้ออกมาทางด้านซ้ายดึงออกมาค่ะ ต่อมาคือเส้นนี้ค่ะ จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ พับปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ บิดไปทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐาน ปลายริบบิ้นชี้ออกมาทางด้านซ้ายดึงออกมาค่ะ ต่อมาคือเส้นนี้ค่ะ จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ เอาเส้นนี้หลบมานะคะ เราจะทำเส้นนี้นะคะ พับปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ บิดไปทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ปลายริบบิ้นเราชี้ออกมาทางด้านซ้ายดึงออกมาค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมา เริ่มจากเส้นนี้ค่ะ เอาเส้นนี้หลบมา เส้นนี้เป็นเส้นแรกค่ะ พาดเฉียงขึ้นไปนะคะ ต่อมาเส้นที่สองพาดตามเส้นที่หนึ่งค่ะ เส้นต่อมาเส้นที่สามคือเส้นนี้พาดตามเส้นที่สองค่ะ เส้นต่อมาเส้นสุดท้ายเส้นที่สี่พาดตามเส้นที่สามค่ะ เราจะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ทำเส้นที่สี่ก่อน รวบสามเส้นนี้ลงมาค่ะ เส้นที่เราทำชี้ขึ้นไปด้านบนค่ะ ให้นำปลายริบบิ้นกลับลงมานะคะ เราจะสอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกนี้ค่ะ นำกลับมาแล้วสอดลงไปที่ฐานเลยค่ะ ปลายริบบิ้นชี้ออกมาด้านล่างดึงออกมาค่ะ นี่ค่ะ ปล่อยสามเส้นนี้ขึ้นไปค่ะ เราทำเส้นที่อยู่ด้านบนสุดก่อนนะคะ เอาสองเส้นนี้หลบมา เส้นที่ชี้ขึ้นไปด้านบน พับกลับลงมาค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกนี้ค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ ปล่อยสองเส้นนี้ขึ้นไปค่ะ ทำเส้นที่อยู่ด้านบนสุดค่ะ เอาเส้นนี้หลบมาค่ะ เส้นริบบิ้นที่ชี้ขึ้นด้านบนให้พับกลับลงมาค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกนี้ค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ ปล่อยขึ้นไปค่ะ จับปลายริบบิ้นนะคะ พับกลับลงมาค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกนี้ค่ะ ดึงออกมาค่ะ ค่อยๆดึงทีละเส้นนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นให้เราพลิกกลับด้านค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนสอดลงมาค่ะ ริบบิ้นจากทางขวามือสอดมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างสอดขึ้นด้านบนค่ะ ริบบิ้นจากทางซ้ายสอดผ่านมาทางขวาค่ะ เสร็จแล้วบีบกดทุกมุมค่ะ หลังจากนั้นให้เราตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ